สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ในช่อง KSK Hobby นะครับ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิว Mafex Batman Justice League ของ Zack Snyder Cut นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ สอง แล้วนะครับของ Mafex Batman ตัวนี้ครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ Justice League ของ Warner Brothers นะครับ เป็นเวอร์ชันที่เอ่อค่อนข้างจะห่วยนะครับผม จากที่รีวิวหลายๆคนมาผมก็ดูแล้วรู้สึกว่า Zack Snyder เนี่ยดีกว่า เพราะว่าเอ่อ Warner Brothers เนี่ยก็จะได้มันคือเขาตัดฉากหลายส่วนของ Zack Snyder ออกไปค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันเต็มนะครับ ก็หลายชั่วโมงอยู่นะหนังเรื่องนี้ ตัวนี้นะครับก็ผมได้ซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประมาณ สองพัน กว่าบาทที่ไทยเนี่ยประมาณ สี่พัน ห้าพัน เลยนะ ก็คือราคาค่อนข้างจะถูกนะครับผมนี่นี่คือหน้ากล่องนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปเทียบกล่องที่แล้วให้ดูนะอ่ากล่องที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเอ่อดีไซน์ประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้ครับของ Mafex สองสองสองนะครับผมนี่ด้านข้างนี่ก็เป็นท่า Act Batman แบบนี้นะครับอ่า อันนี้ก็เป็นท่าข้างหลังนะครับว่า act ท่าอะไรได้บ้างนะ ก็ตัวนี้นะครับ Mafex เนี่ยผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะอ่าผมเคยดูแต่ใน YouTube นะว่าเอ่อของค่ายนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตรงตัวนะครับมันดูสมส่วนมากรูปร่างเนี่ยก็เหมือนในหนังเลยนะ แล้วก็จุดขยับเนี่ยก็ทำมาได้ดีด้วย ก็คือ Mafex เนี่ยตอนนี้คือเป็นค่อนข้างจะเป็นตลาดเป็นเจ้าตลาดเลยแหละนะสำหรับโมเดล figure หนึ่งแปดจุดสองนะครับผมโอเค เรามาแกะดูข้างในกัน อันนี้เนี่ยผมได้แกะออกมาดูบ้างแล้วนะครับผม ตัวนี้ครับผมเห็นที่กล่องนะครับมันเขียนว่ามือสองนะครับผม แต่คือผมแกะป้ายสติ๊กเกอร์ออกไปแล้วเขาเขียนว่ามือสองนะครับ แต่พอผมเปิดมาเนี่ย มันยังดูเหมือนมือหนึ่งอยู่เลย มันยังดูใหม่กลิ่นก็ใหม่นะครับผม ไม่รู้ว่ามือสองมือสองแบบแบบแบบใดนะเออโอเค มาเปิดกันดีกว่านะปึ๊บป้าบปูปีบอ่านี่ครับเราก็ได้มาแล้วเป็นแบทแมนของ Zack Snyder Cut นะครับ โอเค เราเอากล่องไว้ตรงอื่นดีกว่าเนาะเรามาดูเทียสงดีกว่านะอ่านี่เป็นปืนนะครับผมเป็นเอ่อสลิงนะครับผมที่โหนสลิงของแบทแมนนะผมว่าลงสีออกมาได้ดีนะเขาจะทำ weathering ด้วยเป็น wash นะครับผมทำสี wash ด้วยนิดนึงนะเรามาดูส่วนของมือนะครับผมมือเนี่ยมีแบบใดบ้างนะของ Mafex นะครับเขาจะให้เป็นก้านมือมาด้วยนะให้เป็นคู่ๆมีแท่งสายแบบนี้มานะครับผมนี่อันนี้เป็นมือแบนะครับผมต่อไปมือหลวมๆนะครับผมมือกำหลวมๆน่าจะเอาไว้จับเอ่อแบตเตอแรงนะครับผมอันนี้ก็เป็นมือกำนะครับผมมือกำแบบนี้อ่ะเมื่อกี้ผมพูดถึงแบตเตอแรงไปใช่ไหมครับนี่แบตเตอแรงอยู่นี่ให้มาสามอันนะครับผมก็ลงสีค่อนข้างจะสวยมากเลยนะสีแบบดู metallic metallic เก่าๆนะครับผมเรามาดูหัวนะครับหัว Mafex เนี่ยเขาทำหัวด้วยนะครับนี่หัวก็สวยนะเอาจริงสวยเลยแหละรายละเอียดค่อนข้างจะสมจริงนะครับผมชอบแบทแมนเวอร์ชันนี้มากที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันดูมีเนื้อมีหนังอีกหน้าหนึ่งของแบทแมนนะครับผมเป็นหน้าแบบโกรธๆนะแยกฟันแยกเขี้ยวอีกหน้าหนึ่งนะครับหน้าแบบยีฟันรายละเอียดเนี่ยดีสุดๆเลยชอบ นี่นะครับเป็นแบทแมนสวยสุดๆไปเลยนะสิบให้สิบรูปร่างนะครับรูปร่างเนี่ยเขาจะดูมีกล้ามเนื้อมีเนื้อมีหนังนะครับผมอย่างที่บอกไปคือแบทแมนภาคอื่นเนี่ยก็จะดูแบบผอมๆนะครับผมไม่มีเนื้อมีหนังเท่านี้อันนี้แบบมีกล้ามคือสู้กับวายแล้วก็ต้องมีกล้ามนะจะได้สู้สู้ได้แบบได้เปรียบผ้านะครับนี่เป็นผ้าจริงนะไม่ใช่แบบผ้าพลาสติกแล้วก็ตรงนี้ดัดได้นะรูปทรงแต่เป็นท่าเอ่อท่าร่อนปีกได้นะเรามาดูส่วนหัวดีกว่านะหัวนะครับก็มากหัวโคตรจะแบทแมนเลยภาคนี้เนี่ยค่อนข้างจะสั้นนะครับผมผมก็ไม่ติดอะไรนะก็ก็ดูดีนะ detail นะครับดีมากๆเลยเป็น detail ผ้านี่คือรองเท้าบูทของเขานะครับก็กำไลนะครับผมกำไลนะครับก็จะเป็นสีเงินเงินนะครับผมแล้วก็ dry brush ด้วยสีทองสวยงามมากๆนะครับผมมีข้างหลังเป็นไงตูดแบทแมนตูดแบทแมนเรามาดูในส่วนของจุดขยงจุดขยับนะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างหัวนะครับผมหมุนได้แบบนี้ขึ้นลงได้ประมาณนี้นะปรับปรับปรับโยกเยกโยกเยกแขนนะครับผมหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา วับ วับกลางได้แบบนี้นะหุบได้แบบนี้ แล้วก็หมุนข้อมือได้นะครับผมส่วนของตัวนะครับผมถ้าแอนหลังปึ๊บนี่ก็ได้พอสมควรนะเรามาดูท่าก้มดีกว่านะเป็นยังไงบ้างก้มก็ได้ประมาณหนึ่งนะไม่ได้เยอะเท่าไหร่เอียงตัวซ้ายนะครับผมตัวขวาก็ได้ประมาณนี้ขานะครับผมมีสองจังหวะนะครับดึงมาแบบนี้นะแล้วก็กางขาได้นะครับผมถ้าเราไม่ดึงเนี่ยก็จะกางได้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ก็กางได้สุดประมาณนี้แหละงอขาได้แบบนี้นะครับผมข้อเท้าขึ้นลงได้เอียงซ้ายเอียงขวาใต้เท้านะครับผมใต้เท้าก็เก็บมีรายละเอียดนะเป็นแบบรองเท้านะครับผมอ๋อผมลืมรีวิวตรงข้อแขนตรงนี้ไปนะหมุนอย่างนี้ได้นะครับผมตรงนี้นะครับมันจะเป็น butterfly นะครับผมเขาเรียกว่า butterfly joint ก็จะเป็นเอ่อหุบเข้าหัวอย่างนี้นะครับผม butterfly joint เนี่ยมันทำให้แขนนะครับไปข้างหน้าได้เยอะขึ้นนะครับผมถ้าไม่มีก็จะได้ไม่เยอะไปข้างหน้าอย่างนี้ทำท่าต่อย Batman punch จ่อเราลองมาเปลี่ยนหัวดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างถอดปึ๊บอุ้ยถอดง่ายๆเลยนี่แบทแมนน่าโกรธ แบทแมนน่าโกรธนะครับอันนี้เราลองมาให้เขาถือแบตเตอแรงอุ้ยโอ้โหถอดง่ายมากโอ้ถอดง่ายจัดนี่เป็นมือกำแบตเตอแรงนะครับผมใส่เข้าไปที่มือว้ายโคตรดุเลยแบบ detail ดุจัด โอ้เราลองมาเล่นมือมือถือสลิงดูบ้างนะอันนี้เล่นแบบไม่ดูคู่มือเลยนะคู่มือเหมือนจะไม่มีนะผมไม่เห็นอะเรายิงสลิงก็ต้องยิงไปข้างบนใช่ไหมนี่เท่ไปไหนครับเนี่ย นะดูเรามาลองเป็นหัวบรูซเวนดูบ้างนะหัวบรูซเวนเนี่ยตรงนี้มันจะมีเอ่อหัวบรูซเวนมันจะมีตรงคอด้วยแสดงว่าต้องถอดชิ้นคอออกถอดง่ายไหม โอ้ถอดง่ายเฮ้ยถอดง่ายใส่ง่ายอะไรขนาดนั้นนี่ โอ้โห คน เฮ้ย โคตรขลังอะสวยมากๆนะนี่ดูน้องหัว โคตรจะเท่ สุดๆลงสีตานะครับคือผมคิดว่าเขาจะเป็นเทคโนโลยีแบบปริ้นหรือเปล่านะมันไม่ใช่การ paint ลงหน้ามันเป็นการหรือ paint ลงหน้าวะไม่แน่ใจอะแต่คือสวยอะนะสวยงามมากๆเลยอันนี้คือถ้าใครอยากเล่น figure แบบจบๆนะครับผมจบที่ Mafex ได้เลยคือจะสวยมากๆโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู insert กันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง